คลิปนี้ผมมีไอเดียง่ายๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วครับ ทำจากวัสดุเหลือใช้ ทำยังไงไปดูพร้อมกันเลยครับ ขั้นตอนแรก เอาเหล็กข้ออ้อยที่เป็นเหล็กปอกคานมาตัดแบ่งครึ่งให้ออกมาลักษณะนี้ครับ จากนั้นตัดเหล็กมาเสริมเชื่อมติดบริเวณนี้ครับ ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็ตัดเหล็กอีกเส้นมาเสริมในจุดนี้ครับ ระยะห่างช่องตรงนี้อยู่ที่3เซนติเมตรนะครับ ทำการเชื่อมติด จุดนี้ต้องเชื่อมให้แน่นๆเลยนะครับ เชื่อมแท็กไว้ก่อนแล้วก็ไล่เชื่อมให้มันแน่นเลยครับ คลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่พอมีเครื่องมืออยู่บ้างนะครับ ถ้าคนไม่มีเครื่องมือก็ผ่านไปได้เลยครับ หรือจะดูเป็นไอเดียก็ได้ครับ เผื่อวันไหนมีเครื่องมืออยากทำบ้าง พอได้แบบนี้แล้วเราก็เอามาทำสีครับ เพื่อป้องกันสนิม ในระหว่างรอให้สีแห้งเราก็มาทำขั้นตอนต่อไปกันครับ แผ่นไม้กระดานอันนี้มันเป็นแผ่นไม้กระดาน ที่ผมใช้รองเหยียบตอนฉาบปูนครับ มันก็จะมีเศษปูนขี้ปูนติดอยู่ครับ เดี๋ยวเราจะไปขัดออกทีหลังครับ ใช้เลื่อยวงเดือนซอยออกให้ได้ตามขนาดที่เราต้องการ เลื่อยวงเดือนตัวนี้ก็ใช้ดีอยู่ครับ ราคาไม่แพงด้วยของพามคิน ผมไม่ได้ค่าโฆษณาแต่อย่างใดนะครับ ผมซื้อมาใช้เอง อันไหนดีก็บอกว่าดีครับ อันไหนไม่ดีก็บอกว่าไม่ดี ขัดขี้ปูนด้วยการใช้แปรงลวด ขั้นตอนนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าไอ้ขนลวดมันอาจจะจิ้มขาเราได้ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จครับ เรามาลองใช้งานกันครับ เอาไม้กระดานที่เราตัดไว้เมื่อสักครู่ เอามาเสียบเข้าช่องนี้ครับ ก็เซตปรับแต่งขามันหน่อยนึงครับ เดี๋ยวลองนั่งดู กระแทกกระแทกดู รับน้ำหนักได้สบายครับ เหล็กข้ออ้อยนี่แข็งแรงครับ ไว้ใจได้ ถ้าเป็นเหล็กสตงอาจไม่แน่ใจครับ เรียกตากล้องมาลองนั่งดูอีกคนครับ สองคนก็100 กว่าโลแล้วครับ สบายสบาย ก็เป็นไอเดียง่ายๆลองไปทำตามกันได้ครับ โอ้แจ๋ว ทำไมต้องทำแบบนี้เพราะว่ามันจะได้ถอดประกอบได้ครับ ถอดออกก็ดึงขามันออกแบบนี้เลยครับ เราจะไปปิกนิกไปแคมปิ้งไปกันหลายๆคนนะครับ เอารถกระบะไป ขึ้นกระบะไปพื้นที่ยังเหลือใส่ของอีกเยอะเลยครับ ใส่ถังน้ำแข็งก็ยังไหวเลยครับ